ดูดิ ดู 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 ดูไง เอ้ย แทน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 ปูแมว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะ เมลถามดีกว่าเมลถามจริงๆแล้วไอคลิปนี้ไม่ได้เมลถามนะแต่คือว่าเรา อยากจะ อวดของบางอย่างซึ่ง ตัวนี้เป็นเฮีย pre-order ไปจากร้าน หนึ่งนะครับผม
Okay.
เป็น อะไรวะเนี่ยแกะดูแล้วกันเฮ้ย เพราะสั่งไปเยอะไม่รู้มีอะไรคือของมาส่งเมื่อเช้านี่ไม่รู้เลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ชุดแต่งเรซินเว้ยทุกคน นี่แกะครับแกะครับ แกะแบบไวๆเลยเฮ้ย เฮ้ย ยูจิโอแลนด์อีกแล้วครับผมยูจิโอแลนด์อีกแล้วนะชุดแต่ง part เรซินแกะดิครับ อันนี้อยู่ได้ประมาณ 2-3 พันอะไรประมาณนี้นะจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนี่กล่องโคตรหล่อเลยเฮ้ยกล่องแข็งเลยนะยูจิโอแลนด์อีกแล้วครับท่านนะฮะ
Okay.
มันคืออะไรมันคืออะไร แกะครับผมมาดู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 นี่นี่นี่ พัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่ นี่ นี่ instruction booklet นะครับผมนี่ Force Impulse ดูดิดูดิดูดิหล่อปะล่ะ ดูดิ หูดูดิ โคตรหล่ออันนี้คือแบบถ้าเกิดสีธรรมดาของมันนะคืออันเนี้ยมันเป็น part ของ Yujiao Land ซึ่งทำออกมาให้กับตัว Force Impulse MG นะแต่คือว่า Force Impulse MG เนี่ยมันนานแล้วล่ะมันหลายปีแล้วล่ะเอ้าเฮ้ยเฮีย มีปะวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดเอาไปทำสีอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้โอ้ย นะนี่มาดูใกล้ๆนี่มันมาเป็นเล่มอย่างนี้เลยนี่ให้ decal สีทองมาให้ด้วยนะครับผม ปึ๊บ ดูดิ นี่ตระกูลสีของมันเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีม่วงเนี่ยมันจะมีเบอร์ให้เขามี สีด้วยนะก็คือสามารถสั่งซื้อสีได้ เนี่ยดูดิ ดูดิดู ดู ดูดูดู ดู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 ไงเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โหโคตรเท่อะทุกคนดูดิ งามอะ โคตรงามเลยเนี่ยอันนี้อีกแล้วครับท่านโปรเจกต์อีกแล้วครับท่านนี่สีม่วงมันก็จะให้มาเป็นแบบนี้นะครับ นี่เราก็สั่งสีตามสีได้ดูดิทุกคนสวยป่ะสีน้ำเงินเข้มสีม่วงสีขาวสีเทาสีทองนะโคตรเท่เลยเนี่ยโอ้โห เนี่ย part ของมันเนี่ยให้มาเป็นแบบเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบนี้ต้องบอกกันเลยคราวที่แล้วเฮียไอ ให้ดูกับตัวนูอ่ะอันนี้ก็คือนี่ดูดิดูโล่ดิ มันจะหล่ออะไรสักขนาดนั้นนี่อันนี้ดิเฮียจะทำต่อไปเลยนะครับเอาเรามาดูดีกว่านี่ มันเป็นยังไงนี่ part ของมัน คมนะเนี่ยอันเนี้ยคมเลยนะฮะมันก็เป็นทำออกมาแบบเนี้ยบอะสำหรับ Force Impulse MG นะครับผมชิ้นมันมีให้เยอะมาก นี่ดูปีกหลังของมันก่อนนี่ นะฮะ นี่อีก เป็นไงโคตรเท่เลยใช้กับตัว Force Impulse นะซึ่ง เฮียยังไม่มีตัวหุ่นเลยเอางี้เดี๋ยวเฮียโทรสั่งก่อนแล้วกัน Pay to Anime นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม โทรกันเห็นเลย
Okay.
สั่งกันเห็น พี่มี Force Impulse MG ป่ะครับ อ่ะเท่าไหร่พัน โอเคเดี๋ยวส่งรายละเอียดมาส่งเลยนะครับผมรออยู่จ้า bye bye เดี๋ยวรอมาถึง แล้วเรามาดูเอามาคู่กันว่ามันจะลอยยังไง รอแป๊บ โอนได้ไหม ธนาคารอะไรครับ เรียบร้อยทันใจเป็นไงเป็นไงเป็นไงไปเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าปะ โคตรไวอะ <laughs> ว่าไงมาอีกมาแล้วนี่โอ้โห ไวเหมือนโกหกเลยปะโท นี่ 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 เฮียบอกเลยนะ ขอนั่งก่อนขอนั่งก่อน เฮ้ย ตัวเนี้ย Force Impulse เนี่ย Yu-Gi-Oh! Land มันทำมานะฮะ แต่คือว่า Force Impulse ตัวเนี้ย MG อ่ะมันทำมาตั้งแต่ปี 2008 แล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวต้องดูนะครับผมหน้าตามันก็ประมาณนี้แหละเฮียเคยทำไปทำมาเฮียไม่แน่ใจว่าเฮียเคยรีวิวไปหรือเปล่านะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง เท่ดีเหมือนกันนะทุกคนนี่อันนี้ใช้คู่กันนี้ขอดูนิดหน่อย ขอดูนิดหน่อย นี่ ของเดิมมันเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับตัวนี้นะเพราะว่าเราต้องประกอบออกมา นิดนึงแต่คือว่าเดี๋ยว คลิปต่อๆไปเฮียจะมาดูว่ามันมีอะไรบ้างส่วนที่หนึ่งเพราะว่า ไอ Yu-Gi-Oh! Land เนี่ยมันทำออกมาเนี่ย มันทำให้คู่กับของบันไดที่ต้องใช้พวกโครงเดิมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทำไอชุด
Okay.
part พวกเนี้ยมันก็ทำออกมาละเอียดยิบย่อยแบบโคตรโคตรโคตรหล่อคือแบบเนี่ยให้ดูดิดูโล่จากโล่เดิมๆนะ ไหนเฮียให้ดู เนี่ยถ้าเกิดแบบโล่เดิมๆเป็นแบบนี้ เห็นปะเห็นปะโล่เดิมๆตัวของมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วทำออกมาเป็นแบบเนี้ย
Okay.
เนี่ย แตกต่างวะ โคตรเท่เลยอะโคตรเท่เลยถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคือไอตัว Yu-Gi-Oh! Land เนี่ยคือเอาง่ายๆของตัวก่อนเนี่ยถ้าเกิดเป็นของบันไดเนี่ยอันนี้ นะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,530 บาทแต่ Yu-Gi-Oh! Land ไอตัวที่เป็นเรซินเนี่ยชุดเนี้ย น่าจะอยู่ที่ 3,800 หรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าความคุ้มค่าของมันเนี่ยดูดิงานของมันเนี่ย เฮ้ย บอกได้เลยว่าค่ายนี้ ไม่ธรรมดามิชัยชัญญาเลยอะโอ้โหอะเอางี้ดีกว่าทุกคนเฮียก็เอามาให้ดูแล้วว่า ตัวเนี้ย Yu-Gi-Oh! Land เนี่ยมันใช้คู่กับForce Impulse Gundam 1:100 นะครับกล่องนี้ นะครับแล้วก็ไอตัว Yu-Gi-Oh! Land นะครับ part เรซินของมันเนี่ยมีมาทั้งหมดเนี่ย4ถุงใหญ่ๆเลยนะฮะก็ทำออกมาได้แบบ คือดีอะดีงามอะแต่คือว่า ก่อนหน้านี้ที่ให้ดูตัวไอ้นูอะไฮนูอะมันก็อันนั้นคือแบบโคตรหล่อคือแบบเพิ่งออกมาเฮียก็เลยลองเหมือนกันแต่ของอันเนี้ย Yu-Gi-Oh! Land เนี่ยก็ ไป pre ไว้ตั้งนานตั้งเนแล้วแต่ก็ไม่ได้เพิ่ง ได้มา
Okay.
ก็ เอางี้ดีกว่าเฮียเลยจัดอันนี้มาให้ทุกคนได้ดูก่อนว่ามันเป็นไงแล้วจัดชุดเซตคู่กับชุดนี้ เอ้ หล่อๆนะฮะแล้วโปรเจกต์นี้เฮียจะทำให้ดูว่าออกมาแล้วมันจะเป็นไงสีมันจะเป็นยังไงนะครับผม ต้องรอดูคลิปต่อๆไปนะจ๊ะไม่มีอะไรมากโอ้ย ลมตีนะฮะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็กด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะนี่พูดเหมือน YouTube คนอื่นว่ะ <laughs> ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีจ้ะเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะทำคลิปนี้แยกรีวิวไปก่อนเพราะเฮียไม่เคยรีวิว MG ตัวนี้เลยนะครับเคยรีวิวไปของจีนก็รีวิวแล้วแต่ยังไม่ได้โพสต์แล้วก็มีของบันไดเป็นแต่เป็น RG ก็คือมันก็หล่ออยู่แล้วอ่ะแต่คือว่ามันเพิ่งออกมาปีที่แล้วแต่อันเนี้ยมันออกตั้งแต่ปี 2018 ใช่ไหม18เอ๊ะ2008 10 กว่าปีแล้ว ต้องดูว่าจุดขยับเป็นไงแต่ไม่เป็นไรครับพอมาทำเรซินแล้วเราก็ มีเบสแล้วกันโอเคไปจริงๆนะจ๊ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ น่าจะหล่อนะ